ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2024-2025 แอสตันวิลล่าปะทะอาร์เซนอลแข่งคืนวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม 2024 เวลา 23:30 น.ตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล HD 1 และ 2 สนามวิลลาพาร์คแอสตันวิลล่าเปิดหัวฤดูกาลนี้ด้วยการบุกเฉือนชนะเวสต์แฮมมาได้แบบหืดจับพอสมควร โดยสกอร์ 1-2 เมื่อสุดสัปดาห์ก่อน รั้งอันดับ 5 ของตารางณเวลานี้โดยฤดูกาลนี้พวกเขามีการเสริมทัพที่น่าสนใจทั้งอามาดูโอนาน่ากองกลางจากเอเวอร์ตัน เอียนมัตเซนแบ็กจอบุกจากเชลซี รวมถึงรอสบาร์คลีย์ของดีราคาถูกจากลูตันทาวน์ฝั่งอาร์เซนอลคว้า3คะแนนในเกมนัดเปิดสนามด้วยฟอร์มที่ยังคงแข็งแกร่งคงเส้นคงวา กับการเอาชนะวูฟแฮมตันในเอมิเรตสเตเดียมไปได้ 2-0 รั้งรองจ่าฝูงหลังจบเกมสัปดาห์แรก อย่างไรก็ตามแม้ขุมกำลังของมิเกลอาร์เตต้ายังคงเป็นนักเตะหน้าเดิม เพราะนักเตะใหม่อย่างริคาโดคาลาฟิออรียังคงต้องใช้เวลาในการปรับตัว แต่นั่นทำให้ทีมของพวกเขาไม่มีปัญหาในความเข้าใจระบบ และสามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้แทบจะทันที ตั้งแต่เริ่มฤดูกาลความพร้อมก่อนเกมแอสตันวิลล่าทีมของอูไน เอเมรีจะไม่มีชื่อของบูบากากามาร่าและไทรอนมิงส์ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บ ขณะที่โรบินโอเซนในทวารตัวสำรองต้องรอเช็คความพร้อมว่าจะกลับมามีชื่อบนมานั่งสำรองในเกมนี้ได้หรือไม่อีกครั้ง คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงแอสตันวิลล่าผู้รักษาประตูมาร์ติเนสกองหลังแคสคอนซาตอเรสดีนกองกลางเบลลี่โอนาน่าโรเจอร์ติลมองแม็กกินส์กองหน้าวัตกินส์ ความพร้อมก่อนเกมอาร์เซนอลทีมของมิเกลอาร์เตต้าจะไม่สามารถเรียกใช้งานทาเคโรโทมิยาสุที่ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บ รวมถึงคีแรนเทียนี่ที่ยังไม่พร้อมลงสนามในเกมนี้เช่นกัน ส่วนในรายของฟาบิโอวิเอราที่มีปัญหาเจ็บเท้าก่อนหน้านี้ยังคงต้องรอลุ้นว่าจะกลับมาฟิตพร้อมลงสนามในเกมนี้หรือไม่ คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงอาร์เซนอลผู้รักษาประตูรายากองหลังไว้กาเบรียลซาลิบาซินเชนโกกองกลางไรซ์ปาเตโอเดการ์ดกองหน้าซาก้าฮาแวตทอสซาผู้ตัดสินไมเคิลโอลิเวอร์ VAR ปีเตอร์แบงค์ผลงาน 5 นัดหลังที่ทั้งคู่พบกันแอสตันวิลล่าชนะ 2 เสมอ 0 อาร์เซนอลชนะ 3 คาดการความเป็นไปและผลการแข่งขัน แฟนๆอาร์เซนอลคงยังจำได้ดีกับผลการแข่งขันทั้ง 2 นัดที่พวกเขาพบกับแอสตันวิลล่าเมื่อซีซั่นก่อน ที่จบลงด้วยความพ่ายแพ้ทั้งหมด โดยเฉพาะเกมในบ้านที่พวกเขาโดนบุกมาอัดคาบ้าน 0-2 จนมีส่วนทำให้ชวดแชมป์ไปในที่สุด ราวกับว่านายเก่าอย่างอูไน เอเมรีจะรู้ไส้รู้พุงทีมเก่าของเขาทะลุปรุโปร่งจนกลายเป็นก้างชิ้นโตที่ขัดขวางไม่ให้ปืนใหญ่ประสบความสำเร็จในบั้นปลาย รูปเกมแน่นอนว่าจะยังคงเป็นทีมเยือนที่ครองบอลเปิดเกมบุกเข้าใส่ ขณะที่เจ้าบ้านจะเน้นแพ็คแดนกลางและเล่นอย่างรัดกุมพร้อมรอโอกาสในการสวนกลับเหมือนเกมก่อนๆที่พวกเขาเคยทำสำเร็จมาแล้ว แน่นอนว่ามิเกลอาร์เตต้าจำเป็นต้องคว้า3แต้มกับคู่แข่งระดับนี้ให้ได้เพื่อการลุ้นแชมป์รวมถึงช่วงต้นฤดูกาลแบบนี้ พวกเขายังไม่มีความกดดันมากนัก จึงสามารถเล่นตามระบบได้อย่างไร้กังวล นี่จึงเป็นโอกาสดีที่อาร์เซนอลจะล้างตาได้สำเร็จ แต่วิลล่าที่เล่นในบ้านจะไม่ปล่อยให้ปืนใหญ่บุกมาคว้า 3 คะแนนกลับไปได้ง่ายๆแน่นอน แถมพวกเขายังมีทีเด็ดที่เหล่าแนวรุกความเร็วสูงที่พร้อมจะเล่นงานพื้นที่หลังบ้านของคู่แข่งทันทีที่เปิดช่องให้ เชื่อว่าเกมนี้จะสนุกสูสีกันด้วยระบบ โดยอาศัยแท็กติกที่ตนเองถนัดเข้ามาฟาดฟันกัน และคงมีโอกาสสูงที่จบลงด้วยการแบ่งแต้มกันไป คาดการสกอร์แอสตันวิลล่า1 อาร์เซนอล1ปิดดีลแล้วอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงคว้าตัวมิเกลเมริโนร่วมทัพ 37 ล้านยูโร เดวิดออสตินนักข่าวดังจากเดลติกรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นในการเซ็นสัญญามิเกลเมริโนมาจากเรอัลโซเซดัดแล้วอาร์เซนอลตกลงที่จ่ายค่าตัว 33.5 ล้านยูโรและออปชั่นอีกจำนวน 5 ล้านยูโร ซึ่งคาดว่าเมริโนจะเซ็นสัญญายาว 4 ปีพ่วงออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปี หลังจากผ่านการตรวจร่างกายกับทางอาร์เซนอลหากการย้ายทีมเสร็จสมบูรณ์ เขาจะกลายเป็นแข้งใหม่รายที่ 3 ที่อาร์เซนอลดึงเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากดาบิดรายาและลิคาโดคาลาฟิออรี ฟาบิโซโรมาโนก็ here we go การย้ายทีมของมิเกลเมริโนกับอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ตัวเลขค่าตัวมีการแตกต่างเล็กน้อย โดยเขาบอกว่าค่าตัวเบื้องต้น 32 ล้านยูโร และออปชั่นอีก 5 ล้านยูโร นักเตะจะเซ็นสัญญายาวจนถึงปี 2028 เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าดีลนี้เหมือนกับดีลคาลาฟิออรี มิเกลอาร์เตต้ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากเมริโนได้รับข้อเสนอจากทั้งบาร์เซโลนาและแอตเลติโกมาดริดแต่เขาต้องการย้ายมาเล่นกับอาร์เซนอลเท่านั้น อาร์เซนอลเตรียมเจรจาหาข้อสรุปกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเร็วๆนี้ เมื่อเอ็ดดี้เอ็นเคเทียกองหน้าตัวสำรองดีกรีทีมชาติอังกฤษ1นัด ตกลงสัญญาส่วนตัวกับฟอเรสต์ได้แล้ว ด้วยไม่ขอทนรับสถานะตัวสำรองถาวรของมิเกลอาร์เตต้าอีกต่อไป เอ็ดดี้เอ็นเคเทียบรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เรียบร้อย ฟาบิโซโรมาโนผู้สื่อข่าวแถวหน้าเผย ในขณะที่การเจรจาของฟอเรสต์กับอาร์เซนอลกำลังเข้าสู่ขั้นตอนท้ายๆแล้วนอตติงแฮมฟอเรสต์มั่นใจว่าจะทำให้ดีลลุล่วงได้ด้วยดี ฟอเรสต์ยังอยู่ในระหว่างการตามล่าซานเดโกคิมิเนสกองหน้าเม็กซิโกของเฟนูร์ดลอสเตอร์ดัมด้วย แต่ข้อเสนอ 26 ล้านยูโรถูกตอบปฏิเสธไปแล้วสำหรับ เอ็นเคเทียวัย 25 มีสถานะเป็นกองหน้าตัวเป้าตัวเลือกลำดับที่ 3 ของอาร์เซนอลเท่านั้น รองจากไคฮาแวร์ตซ์และกาเบรียลเชซุสหัวหอกวัย 25 เป็นสำรองไม่ได้ใช้ แถมเกมแรกของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้อาร์เซนอลเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์ 2-0 ขณะที่ซีซั่นก่อนลงสนาม 37 นัดซัดไป 6 ประตู สปอร์ตอิตาเลียรายงานว่าอาร์เซนอลพร้อมเสียบล่าตัวอาเดโมล่าลูกแมนกองหน้าของอาตาลันตาหากการเจรจากับปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่คืบหน้า หัวหอกทีมชาติไนจีเรียเป็นตัวจริงในเกมชิงถ้วยยูฟ่าซูเปอร์คัพที่พ่ายเรอัลมาดริดแต่ไม่อยู่ในทีมนัดเปิดซีซั่นเกาโชซิราที่บุกชนะเลเช่ เนื่องจากเอเย่นเผยว่ามีการติดต่อจากเปแอสเชและหวังจะได้ย้ายทีม อย่างไรก็ตามการเจรจาของทั้งสองสโมสรไม่มีความคืบหน้า จากรายงานล่าสุดของอัลเฟโด เปดุลล่าผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดซื้อขายของสปอร์ตอิตาเลีย เผยว่าเป็นเพราะตัวนักเตะปฏิเสธที่จะเข้าร่วม รายงานล่าสุดระบุว่าปืนใหญ่พร้อมที่กำลังมองหากองหน้าตัวเป้าเสริมทีมเช่นกัน พร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาพร้อมข้อเสนอเป็นเงิน 50 ล้านยูโร บวกกับโบนัสให้อาตาลันตาพิจารณา นอกจากนี้รายงานเสริมว่าอาร์เซนอลอาจจะเสนอยาคุบคิวิออกองหลังตัวสำรองเป็นหนึ่งในดีลนี้ เพื่อลดค่าตัวของลุคแมนลงด้วยเช่นกัน ลุคแมนก็ไม่ปิดโอกาสที่จะไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนื่องจากเจ้าตัวเกิดที่ลอนดอนนั่นเอง แกรมซูเนสอดีตนักเตะคนดังมั่นใจว่าอาร์เซนอลจะก้าวไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้สำเร็จ แล้วมองว่าลิเวอร์พูลจะคว้าท็อปโฟร์ได้แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทีมของมิเกล อาร์เตต้าเน้นเต็มที่ไปถึงแชมป์ให้ได้พร้อมกับเปิดซีซั่นด้วยการเอาชนะวูฟ2-0 ซึ่งทางซูเนสเชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีของปืนใหญ่ที่จะคว้าแชมป์สำเร็จ ส่วนหงแดงที่แม้จะเปลี่ยนกุนซือมาเป็นอาร์เนอร์สล็อตแต่เชื่อว่ายังดีพอจบท็อปโฟร์ได้ 3 อันดับแรกของผมเหรอ ผมเลือกอาร์เซนอลเป็นแชมป์แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นรองแชมป์และลิเวอร์พูลมาที่ 3 ซูเนสกล่าวกับทางเดลิเมลนั่นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหากมีการซื้อขายผู้เล่นบิ๊กเนมในระหว่างนี้จนถึงวันที่ 30 สิงหาคม ผมหวังว่าลิเวอร์พูลจะได้เตะคนสำคัญอย่างน้อย1คน เพราะว่าเจอร์เกนคล็อปได้สิ่งที่ดีที่สุดจากทีมชุดนี้ และพวกเขาก็ได้อันดับ 3 เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ดังนั้นอาร์เนอร์สล็อตจะได้ผลงานแบบเดียวกันหรือเปล่า ผมไม่คิดว่าเขาจะเข้ามาคุมทีมโดยไร้คำสัญญาเรื่องเงินที่จะใช้จ่าย พวกเขายังดึงไมเคิลเอ็ดเวิร์ดกลับมาเป็น CEO ด้วย สถิติการหานักเตะเขาน่าประทับใจเลยในตลาดครั้งที่แล้ว ไม่มีใครเซ็นสัญญาที่ถูกต้องได้ทั้งหมด แต่เขาทำได้ดีเป็นพิเศษ และความสามารถในการหานักเตะที่มีศักยภาพในการพาสโมสรให้เดินไปข้างหน้าสำหรับอันดับที่ 4 นั้นทางซูเนสมองว่ามีทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี สเปอร์ นิวคาสเซิล และแอสตันวิลล่า